ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นทางเข้าตลาด นะครับเป็นทางเข้าที่3มีรูปปั้น <laughs> นินจาอยู่หน้าทางเข้านะครับนี่เห็นไหมฮะโอเคครับเดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับตลาดนินจาครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบริเวณจอดรถนะครับตอนนี้ ตรงที่บ่าวเดียอยู่นะครับนี่ด้านหลังนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยครับวันนี้เราจะมารับน้องไปอยู่ด้วยนะครับเอากรงมาด้วย นะครับ เนาะไปเดี๋ยวบ่าวเดียพาไปดูครับ ว่าร้านที่ตลาดนินจานี้ร้านใหญ่แค่ไหนนะครับร้านขายหนูแฮมสเตอร์นะครับผมเราไปดูกันเลยครับไป เนี่ยปลาสวย มีหินขายด้วยนะครับ มีหินขายอันนี้จะเป็นปลานะฮะ สวยมากเลยอะ กุ้งแคะนะครับมีกุ้งแคะด้วยเห็นไหม อันนี้กุ้งนะฮะ สีเหลืองๆเนี่ย สวยงามครับปลาคาร์ฟนะครับเดี๋ยวบ่าวเดียมีพื้นที่ที่บ้านบ่าวเดียก็จะ ซื้อปลาคาร์ฟไปเลี้ยงด้วยเนาะ นี่ร้านขายหนู นะครับอันนี้เป็นร้านขายสัตว์นะฮะ
ถ้าปักกิ่ง8,000ครับพร้อมประกันฟรีผู้2 เดือนแล้วก็อุปกรณ์ครบ8อย่าง ส่วนราคาลดได้ทุกตัวเลยครับ
นี่ครับ
นี่เดียวตัวนี้
โอ้ย
มันตายบ่
มันนอน
ปาดนอนบ่นั่น
ดูตัวนี้อยากไปอยู่กับเราไหม
ตัวน้อยเนี่ยบ่นี่บ่เนี่ยบ่
เออ นั่นน่ะกระโดดด้วย
นี่เอาหมูอีนี่หมูอี
<laughs>
บางทีคือดีดเถอะบางทีคือดีดดองๆดีเถอะ
อันนี้ อันนี้เม่นแคระ
อีโอ้ยเจอนี่ด้วยจึกเลย มันกินอันนี้บ่
อืม
ตัวใหญ่หน่อย
ครับ
ตัวเก่าเพิ่งเอาไปร้าน ทำไมมันเป็นทรงงั้น
แล้วก็จะมีตัวผู้ พร้อมผสมอยู่ตัวหนึ่ง ไซส์ใหญ่
อยากได้ตัวเล็ก
อันนี้วินเทอร์ไบค์
ไม่เอาเอาใจแอน
ใจแอน ดูมันหยอกกันเลย
ร้านปิดกี่โมง
ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อก็ไม่จะเดินข้างในก่อนไง
ได้ได้ได้
เปิดขึ้นมาเรียนตัวล้อมงแต่ตัวแรกแล้ว ยิงสวน ลงมาแล้ว ยังไม่มีอะไรที่ผิดพลาดนะครับช่วยทีมได้ดีด้วยสุภลักษณ์ 20 นาทีสุดท้ายครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นรถซาเล้งนะฮะ ไอ้รถกระป๋อเขาเรียกรถกระป๋อเนาะ นะครับ ก็จะมียาวไปเลยนะครับ ริมถนน นะครับ แล้วก็จะมีลานเบียร์นะครับ เป็นลานเบียร์ตอนนี้ก็เปิดโทร
ได้ฟาวครับจังหวะบังของธีรศิลป์
มีทีวีจอใหญ่นะครับ เปิดฟุตบอลอยู่นะฮะ
คือวันนี้ด้วยความที่เป็นศูนย์หน้าตัวเดี่ยวนะครับ
ก็เป็นคู่ระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามครับ
อาจจะโดดเดี่ยวหน่อยครับแต่ว่าธีรศิลป์ก็ เนี่ยต้องคอยเก็บบอลบังบอลแบบนี้นะครับ
คนดู เยอะมากเลยครับ
เปิดเดินขึ้นมา ทิ้งมาให้
ก็มีร้านขาย ส่วนใหญ่จะเป็นร้าน ขายของกินนะครับเนาะ ก็จะมีปลาหมึกอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ดูไปซ้ายครับ เปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
สวยครับสวยนะครับ บรรยากาศก็เย็นๆดีนะฮะ แล้วก็แต่ละร้านก็จะมีที่นั่ง
แผ่วครับเวียดนาม
สำหรับ
ไม่ดุเหมือนครึ่งแรก
นั่งรับประทานหน้าร้านตัวเองนะ
ท้ายครึ่งแรกนี่โหหนักจริงๆ
ฮะ ครับก็พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็ ตอนนี้ก็สนใจจอทีวีอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเป็นแมตช์สำคัญ นะครับของทีมชาติไทย <laughs> นะฮะ
ติดครับกิติวัฒน์
ดูแอดมินบ่าวเดียครับ แอดมิน
ธีรศิลป์ไปฟาวมากเลยครับ
อันนี้ ทำอะไรครับ
ไม่เห็นด้วยครับธีรศิลป์ไม่เห็นด้วย
โอ้โหกินเลียไอติมด้วย ก็จะเป็นร้านไอติมนะครับผม ก็ กว้างขวางมากเลยนะครับบ่าวเดียเดินไม่ทั่ว นะครับ ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะฮะ
ซ้ายมาครับ เปิด
มันใหญ่มากเลยนะ
อะไรครับแล้วไทยจับได้ ให้ชนาธิปทันไหม ชนาธิปไม่ทันครับ แรงครับ ครับขึ้นหน้ามา ธิติวัฒน์เช็ดนิดนึงครับ ธีรทร
ตอนนี้ก็ทุกคน
กดมาพิธิวัฒน์
ให้ความสนใจกับบอลนะฮะตอนนี้ <laughs> นะฮะ
ยกขึ้นหน้าไป
มีของขายเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับของกินเยอะแยะเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนๆไป นะครับมีทั้งของกินนะครับผมแล้วก็
ปกเกล้าครับที่เข้ามาชะลอไว้
ของใช้ นะครับเสื้อผ้านี่มีครบหมดเลย นะครับ
ลุยครับปกเกล้าอยู่
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะสวยมากเลย
ได้หมดเลยครับ
อารมณ์แบบตลาดรถไฟอะฮะ
เดี๋ยวไม่ดีนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็
ระบบเปิดได้
เป็นโซนเสื้อผ้านะครับของใช้นะครับก็มีน้ำหอมนะ น้ำหอมสวยมากเลย นะครับขวดละ150นะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวเดียพา หลังจากเข้าไปที่ตลาดแล้วเดี๋ยวพามาดู ร้านขายหนูแฮมสเตอร์กันนะครับผม เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายผักแต่ไม่ใช่ต้นไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยง นะครับ ไปครับผม เดี๋ยวบ่าวเดียพาไปดูเรื่อยๆนะฮะ สวยมากเลยครับ อันนี้ต้นไม้ นะครับเป็นต้นไม้ มีแต่ต้นสวยๆฮะ สวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ บ่าวเดียอยากมีร้านแบบนี้มากเลย นี่ LB LB ตัวละ50 บาทนะครับ ในยิมโนดาตัวละ100เอง สวยมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะไปเอา น้องนินจานะครับบ่าวเดียตั้งชื่อไว้รอแล้วนะฮะ นะครับผม สวยมากเลยฮะ ทำไมมันมีควันด้วยอ่ะ สวยครับสวยสวย นะฮะ อยากมีตู้ปลาอยู่เหมือนกัน นะ ตู้เล็กๆแบบนี้นะฮะ ไปกันครับไปกัน ไปดูหนูฮิปโปกัน ไม่ใช่ฮิปโปไปดูเพื่อนฮิปโป นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาของเล่นให้ฮิปโปกันไม่ใช่ฮิปโปนินจา <laughs> นะครับ มันเอาอันนี้เอาไว้สำหรับไอ้นี่กระรอกพวกกระรอก
หนูมันเข้าไปนอนได้ไหมอ่ะ
มันนอนได้มันกัดขาด นะฮะ ครับพี่ <laughs> นี่นะฮะเราจะ มารับน้องกันเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเม่นแคะ นะครับเม่นแคะน่ารักมากๆเลยนะ แล้วดูมันนอนอย่างนี้สิ
พี่คะ
อันนี้เป็นกระรอกจิ๋วครับ
เอาอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับน่ารักมากเลย ตัวไหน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  ตัวนี้ ฮะ ตัวนี้เนี่ย มันดื้อมากเลยเนี่ย
พี่มีตู้มันไหม
ตู้เหรอฮะ
ตู้เล็กๆอ่ะ
เนี่ยไปเหยียบเพื่อนเพื่อนนอนนั่นน่ะ
อ๋อมีแต่กล่อง
ไปจับมันมากเดี๋ยวมันจะ
ให้มันคุ้น
ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนได้กลิ่นตัวมันเป็นคน
ลงเท่าไหร่อะ เตา
น่ารักมากเลย
ไม่มีฝาฮะ
นี่ครับผมได้มาแล้วครับน้องสองตัว นะครับ <laughs> กำลังดื้อเลย นะฮะอายุน้อง2 เดือนนะครับผม เนาะ เดี๋ยวบ่าวเดียยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ <laughs> ทีแรกคิดว่าจะเอา1ตัวเนาะก็เลยเอามา2ตัวนะฮะ โอเคเดี๋ยวยังไงบ่าวเดียตั้งชื่อก่อนแล้วกันเนาะ ใคร อยากให้บ่าวเดียตั้งชื่อว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์ขึ้นมานะครับผมเนาะขอบคุณมากๆครับ นะฮะเดี๋ยวยังไงบ่าวเดียขอตัวกลับเอาน้องไปไว้ที่กรงก่อนนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ผม ไปดูอีกทีตอนที่บ่าวเดียอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวบ่าวเดียขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับผมเจอกันครับ มาถึงห้องแล้วครับผม2ตัวนะฮะ บ่าวเดียตั้งชื่อไว้แล้วนะครับตัวสีเทาๆเนี่ยชื่อว่าน้องนินจานะครับ เนี่ย ส่วนตัวสีขาวด้านหลังนั่นน่ะ น้องหมีภูครับ ชื่อน้องหมีภูนะฮะเดี๋ยวบ่าวเดียจะทำความสะอาดกรงก่อนเนาะ นะครับบ่าวเดียจะเอาไว้ในนี้นะฮะเดี๋ยวบ่าวเดียขอทำความสะอาดก่อนแล้วกันเนาะ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากน้องไปอยู่ในกรงใหม่แล้วจะเป็นยังไงนะฮะบ่าวเดียซื้อ มีอาหารน้องนะครับแล้วก็ อะไรนะ เป็นเหมือนกระดาษทิชชู่นะครับ ที่เอาไว้ให้น้องนอนนะครับผมเนาะก็จะเป็นแบบขุยๆขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ นะบ่าวเดียจะได้ไม่ต้องฉีกกระดาษทิชชู่เองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ นะครับผม อันนี้บ่าวเดียเอาไปทำความสะอาดมาแล้วเนาะ นะฮะ เดี๋ยวบ่าวเดียจะโรยด้วย ขี้เลื่อยก่อนนะครับ เอาขี้เลื่อยลงไปให้น้องก่อน แบบนี้นะครับ น้องเขาจะได้แบบมีที่เดิน นะครับ แล้วก็บ่าวเดียก็จะ เอาอันนี้นะครับ เอาไว้ทำที่นอน นี่ฮะเขาจะเอาไว้ทำที่นอนเขานะครับผม มันจะนิ่มนะครับมันจะนิ่มมากเลย แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นจานอาหาร บ่าวเดียร์เอาไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำดื่ม จะไว้แบบนี้นะฮะ เขาก็จะมีที่พื้นที่ในการวิ่งเยอะนะครับ โอเคมากันเลย นะฮะมาเลย มา เลยมา หาพ่อมา ไปลูกไป ปึ๊บกระโดดลงเลยตึ๊บนั่นแหละลงไป นะครับหนึ่งตัวแล้วนะฮะ <laughs> มันเร็วมากเลย สองตัวอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ เตรียมหาที่นอนนะครับผม นะ เตรียมหาที่นอนกันแล้วกำลังสำรวจบ้านอยู่ว่าที่นี่ที่ไหนนะฮะเข้าไปวิ่งเลยลูกวิ่งเลย <laughs> น่าจะยังไม่เคยวิ่งเนาะนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตามนะครับแล้วก็การรับชมรับฟังนะครับผมเดี๋ยวยังไงบ่าวเดียให้อาหารน้องก่อนเนาะ นะครับ ขอบคุณมากครับนะฮะคลิปต่อไปเดี๋ยวบ่าวเดียจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับเนาะ ตอนนี้น้องอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ